ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจ้า XCMG ครบ หนึ่งพัน ชั่วโมงเนาะ วันนี้ช่างเข้ามา service เปลี่ยนถ่ายสารเหลว หนึ่งพัน ชั่วโมงค่ะ อันนี้ อันนี้คือรายการใหญ่เลยใช่ไหมหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่นะหนึ่งพันชั่วโมงใช่ไหมคะ
หนึ่งพันชั่วโมง
อ๋อ มีเปลี่ยนอะไรบ้างคะ
เปลี่ยน น้ำมันเครื่อง
ค่ะ
น้ำมันตัวเดินน้ำมันสวิง
ค่ะ
แล้วก็กรองทั้งหมดครับ
ทั้งหมดทุกอย่างเลย
ครับยกเว้นน้ำมันไฮดรอลิก
ที่ อ๋อ
น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนที่สองสองพัน
สองพัน ครบทุกทุกสองพันหรือว่ายังไงคะ
ครับทุกสองพัน
แต่ว่าพวกน้ำมันนี้ครบทุกทุกหนึ่งพัน
น้ำมันตัวเดินนี่ทุกหนึ่งพัน
ทุกหนึ่งพัน
ตัวเดินสวิง
แล้วพวกน้ำมันเครื่องอะไรล่ะคะ
น้ำมันเครื่องทุกห้าร้อยครับ
ห้าร้อยชั่วโมงเปลี่ยน
ครับ
อ๋อ มันจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่อันนี้หนึ่งพันนี่คือหลายอย่างหน่อย ห้าร้อยชั่วโมงคือน้ำมันเครื่อง หนึ่งพันคือน้ำมันตัวเดิน ไฮดรอลิกนี่สองพัน อ่า โอเค อันนี้พอเปลี่ยนเสร็จเราก็ทำงานต่อไปได้เนาะ ทีมงานเราก็ต้องได้หยุด พักรอสักครู่หนึ่งค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ให้ช่างเขา ดูแล เพราะว่าเขาทำงานหนักมาเนาะ ทุกคน อันนี้ทีมงานเรานะคะ วันนี้วิ่งด้วยกันอยู่ห้าคัน อยู่ห้าคันด้วยกัน นี่ค่ะ ต้องจอดรอสักครู่หนึ่ง มันก็จะมี ตัว นี้ก็ยังหลวมๆแล้วนิดนึง เดี๋ยวรอบต่อไปน่าจะได้เปลี่ยนแผ่นซีลตรงนี้ด้วย ต้องต้องถามคนคนขับหน่อยเนาะว่ามันมีอาการอะไรที่ว่ามัน อ๋อ เดี๋ยวบอกช่างให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวให้โชเฟอร์มาดูหน่อยว่า ไอตัวน็อตตรงนี้มันหลวมกลัวมันจะหลุดหาย นี่นะคะช่าง เดี๋ยวดูให้พี่หน่อย อันนี้นะ มันจะหลวมมาขันตรงนี้ให้หน่อย ก็ไม่นานค่ะ ประมาณ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ทีมงานเราก็รอได้อยู่นิดนึง จุกจุก จุก มาบอกช่างหน่อยตรงไหนหลวมให้เขาขันให้หน่อย มาบอกแกหน่อยเด้อ นั่นแหละ นั่นแหละ ไอตัวปุ้งกี้อ่ะ จุก ตรงปุ้งกี้อ่ะมันหลวมอ่ะ อันนี้คือ อะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าเปลี่ยนกอง น้ำมันเครื่องน้ำมันดีเซล แล้วก็น้ำมันตัวเดิน เอาอันนี้ไปโดนอะไรมา อันนี้คืออะไรนี่คือโดนใช่ไหมคะเนี่ยมันเป็นคือโดน เนี่ยจะหักเลยนั่นเนี่ย แสดงว่าโดนตอนย้ายหรือเปล่า มอมแมมเลยเพราะว่ามันอยู่ ฝุ่นแถวนี้ไม่มีอันนี้คือ คือกอง
กองไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิกใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ครับเปลี่ยน
อ๋อรอบที่แล้วรอบที่แล้วไม่ใช่เปลี่ยนแล้วหรอ หรือว่ายังไง
รอบที่แล้วมัน พี เอ็ม ห้าร้อยหรือเปล่า
ใช่ใช่ห้าร้อยคือทุกๆห้าร้อยต้องเปลี่ยนกองนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ครับทุก มันจะมีมาทุกพันชั่วโมงครับ
อ๋อทุกพันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อตอนห้าร้อยนั้นคือมันชำรุดมันมีรอยอันนั้นเราเปลี่ยนเป็นกองตัวนี้นะ
อ๋อเหรอครับ
จ้ะลองลองดูซิว่าถ้ามัน แต่มันห้าร้อยแต่มันชำรุดแล้วนะ
เป็นกองอีกลูกหนึ่งหรือเปล่าครับ
เหรอแต่เห็นมันยาวๆอ๋ออ๋อ
ห้าร้อยมันจะเป็นกองโซล่ากองเครื่อง
รอบที่แล้วไม่ใช่ช่างคนนี้มา แต่พี่จำได้ว่ามันเป็นลักษณะทรงประมาณเนี้ย โอ้อากาศวันนี้จริงๆเลยเด้อนี่ ร้อนจนแบบ อันนี้คือเป็นน้ำมันตัวเดินนะคะ ทุกคน เปลี่ยนน้ำมันตัวเดิน อีกห้าร้อยชั่วโมงก็เจอกันอีกครั้ง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ทีมงานเราก็ไม่ดับเครื่องเลยนะคะอากาศร้อน ติดเครื่องนอนพักสบายเลยทีนี้ ค่ะคลิปนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยว จะมาติดตามตอนช่วงที่ทำงานอีกทีหนึ่งเนาะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหมดทุกอย่างเปลี่ยนกองหมดทุกอย่างเราก็จะลงมือทำงานต่อ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากจ้าสวัสดีค่ะ